กินหายๆส่วงไปได้เถอะ เนี่ยพริก
ครับ ถ้าบ้านนอนแบบ
ฉันซื้อพริกมาจากบาทกว่า
ก็บ้าจะกินพริกอย่างเดียวซะ
พอไม่กับ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียแฟนเพจสวัสดีครับ
หมูว่าสวัสดีครับ
<laughs> ต้องบอกซื้อช่องก่อนผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับว่าสันว่าเมื่อนี้อันผู้ใหญ่บ้านได้ส้มตำ ใส่บักกอกเลยพี่น้องแซ่บๆนัวๆน้ำปลาร้านัวๆนัวพี่น้องแล้วก็ใส่กรอกแดง เรียกไส้กรอกอะไรฮอทดอกแล้วกันนะมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้ออันตำเผ็ดๆให้หมูวนได้ซวงไข่พี่น้องสรุปว่าเป็นอะไรเป็นโควิดหรือเปล่า บ่ได้เป็นซ้ำเป็นว่า
ยังไม่ได้ตรวจเลย
ยังไม่ได้ตรวจบ่กล้าตรวจบ่อันบ่กล้าซื้ออัน ที่อะไรวะอ้วน
ไม่กล้าซื้อตรวจเออ
ที่หลักตรวจแล้วเหรอ ยานมันแพงว่ะเธอ
ไม่รู้ว่าแพงอยู่นะ
เออกลัวแพงก็เลยไม่ซื้อนะ
เจ้านายมีไหมขออันสิ
เครื่องตรวจโควิดนะ
ก็เป็นหรอกบ้า เป็นหวัดที่ชื่อ
แต่ผักซี่เล่าเนี่ย ความปอด เป็นผัก
โอเค
กินหายๆส่วงไปได้เถอะ เนี่ยพริก
ครับ ถ้าบ้านนอนแบบ
ฉันซื้อพริกมาจากบาทกว่า
ก็บ้าจะกินพริกอย่างเดียวซะ
พอไม่กับคุณแก่เผ็ด ดูเมื่อคืน เขาดูดกันยังไงอ่ะ ที่เขาดูดกันแบบ มันเพื่อดูดขึ้นดีทางเส้น
เอาเดี๋ยวเอาไว้หาที่กันนะ
ใส่ประกอบพี่น้องหน่วยสุดท้ายพอดีประกอบมาจากบ้าน วันนี้อันมะละกอไทยนะเธอแพงแล้ว
กรอบกรอบ
กรอบไหม เมื่อกี้900จริงกว่า โอเคเนาะ
อืม
เงินน้อยไปหรอก90 บาทบาทเท่า90เนี่ย แต่ว่าต้องเป็นเงินบาทเท่าไปหรอก เป็นดีจัง
เนี่ย
ผัดดอกอะไร
อ้วน
หืม
อ้วน
อ้วนด้วย เป็นส้มตำ เผาพานเหรอ โอ้ ขอบคุณ มึงจะเห็นน้ำปลาร้าปะ น้ำส้มตำอ่ะ แต่นัวดีขึ้นยังไงจ๊ะ
แล้วก็อร่อย อร่อย
กรอบเลยของปอยไทย
หลอกบ้าหลอก ก็กรอบ
เออ หงไทยพี่นะ แซ่บ เสียงแหบพี่น้อง เสียงแหบ ไม่เอฟซีอันเนาะ หลายๆคนบอกว่า ต้มน้ำขิงกินได้ป่ะ ถ้าไปอ่านเม้นต์บ้างไหมเนี่ย เฮ้ยมีแต่ FC เป็นห่วงหมูอ่ะ FC หมูอ่ะหลายหลายพี่น้อง
คุณครับที่เป็นห่วง
เสียงบะมี่
เสียงไม่มีจ้ะ
กินส้มตำหลายๆเสียได้ส่วงๆเด้อ
ตักไปตรงนั้นจะเจอแต่พริก
พริกก็หลายค่ะ
เดี๋ยวมากินพริกให้ดูก่อน
เฮ้ย
เม็ดนึง
มา ทำนี่กับเพชรพ่อแห้งเหรอ
ผู้ใหญ่บ้านไม่เสียใจหมูอ้วน อยากให้หมูอ้วนอยู่ด้วยนานๆมากินพริกให้ดู
กูกระจายก่อนหนอนจะสัว อาบ้าจ้ะ
ฮะ ฮะหมดแล้วนะ
ฮะ
ฮะ พอหลังมาก็ไปแหกปากร้องไห้แล้วนี่
เพชรอีดีพี่น้อง เตรียมประกอบอ่ะ
ภาพ ภาพ
มันบ่เบิดจ้าบ่อิ่มเลย จะเริ่มกินที่หลังบ่
แล้วแต่ น้ำหมูกันได้
ฮะ
ยังหมดไปก็ได้ แต่หมูว่าไม่ไหวแล้ว
นะ
น้ำผัก
จะได้ สิเริ่มกินที่หลังเมียง เสียแต่ บักฮุงกรอบกรอบ ตัวร้อนเลย ได้กินล้างไม่หรอก <laughs> พี่น้อง ขออนุญาตบาดข้ามกินหลังไม่เด้อ เผ็ดค่ะเผ็ดแน่เอา อันมื้อนี้กะขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อที่ติดตามรับชมคลิปอัน ของข่อยสองคน ก็สิไปก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนและที่สำคัญมีเงินทองใส่หลายๆครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียช่องน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ YouTube ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียแล้วก็แฟนเพจ Facebook ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียแฟนเพจ วันนี้ ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ อยู่ดีมีแห้งเด้อ เริ่มบอกยังว่าอ้วน